ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแส่วผ้านะคะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ ด้ายกรรไกร เข็ม นะคะ เรามาเริ่มปักกันเลยนะคะ มาดูที่แขน ที่ปักสีแดงไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาไล่นะคะ ขอบเสื้อในแขนนะคะ ใช้ปลายเข็มนะคะ ใช้ก้นเข็มสอด สามสีเข้าไปนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ใช้ปลายเข็มเสียบไปอีกข้างหนึ่ง แล้วค่อยๆดึงนะคะ ใช้ปลายเข็มเสียบอีกข้างหนึ่ง นะคะ ดึงช้าๆนะคะ ถ้าเราดึงเร็วด้ายก็จะพันกัน ใช้ปลายเข็มลงที่รูเดิมนะคะ แต่ว่าลงล่าง ใช้ก้นเข็มนะคะ สอดเอาด้าย3อัน เสียบลงรูเดิมนะคะ เสียบลงรูเดิม ถ้าด้ายไม่ตึงนะคะ ให้เราค่อยๆดึงขึ้นนะคะ ใช้ปลายเข็มนะคะ เสียบออกด้านข้าง ช้าๆนะคะสำหรับมือใหม่ เสียบอีกข้างหนึ่ง ปลายเข็มลงนะคะ ลงล่าง ใช้ก้นเข็มนะคะ สอด ดึง ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบ แขนเสื้อตัวหนึ่งนะคะ เราก็จะเสร็จ แขนเสื้อตัวหนึ่งโดยการใช้ด้ายสลับสีก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่อย่าเพิ่งงงนะคะ เราฝึกบ่อยๆ เกิดทักษะ นะคะ เราก็จะเกิดทักษะ เสียบขึ้นด้านข้างนะคะ แล้วก็เสียบลงรูเดิม ลงล่าง ใช้ก้นเข็ม นะคะ เราก็จะเดินเดินจนเสร็จนะคะ ทั้งตัว ก็จะได้เหมือนด้านนี้นะคะ ถือว่าเสร็จ <coughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ